ครับอ่ะมีใครจะลงด้วยไหมครับหนึ่งที่ครับ คนไหนจะลงด้วยเอ่ย มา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  มีคนลงก็ตามนั้นแหละครับ อ่ะ ไป <laughs> เอา ออกตีเลย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 และและคนมันก็เชื่อจริงด้วยไปไหนแล้ววะเอาหายเลย เอาหายเลย <laughs> ไปไหนแล้ววะมันหายไปเลย เฮ้ยมันหายจริงเนี่ยแอดมินเขาหายไปแล้ว หายเขาหายไปเลยอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้อัพเล่นนะเขาหายจริงๆนะครับผม คำต้องห้ามจริงอ่ะโอ้ ถึงก็ออกตีดีเลย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยออกหนีกันสักกันแล้วผมก็งงเลย โรถฟรี วี สามสาม ภาคหนึ่งที่มาด่วนจ้ะ ว่าเดี๋ยวผมไปตัดรีวดีกว่าวะแล้วผมไปตัดรีวลง <laughs> โอ้โห ไม่รู้จะสงสารหรือจะเข้าก่อนดี เอาเดเออเอาดิเอาดิเดี๋ยวผมไปตัดคลิปรีวลงเลยเอาดิ ได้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 ครับได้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 จัดไปครับแอดมินมีคอนเทนต์แล้ววันเนี้ย <laughs> สักพักหนึ่งพวกกดออกตีแทบไม่ทันเลยนะมาเฉลยที่หลังที่หาเลยนะ ไปครับ ก็จริงๆนะหลายๆคนเขาก็ยังไม่รู้จักแอดมินน้ำปั่นนะครับผมตัวละครในเกมเขาไม่มีใครรู้จักนะเอออันนี้ผมต้องบอกก่อนนะ เอาละแค่คิดกูก็หาละแค่นี้แค่คิดผมก็หาละ เดี๋ยวทุกคนรอดูปฏิกิริยาของเขานะครับผมนะว่าหลังจากแอดมินน้ำปั่นบอกว่า บอกว่าผมโปรนะครับดูที่เขาจะออกตี้ไหม <laughs> เรามาดูปฏิกิริยากันแล้วกันนะครับ เอ้าแอดมินใช้ เอส พี ทิ้งเฉยเลย สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีน้องเบลครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราเคลียร์เองครับ เอ้ย เรียบร้อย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 ดี นะครับ <laughs> อ่ะ อันนี้ห้าสิบเจ็ดวิอุ้ย stage เก้าหรอเร็วเกินจะไม่ทันทำอะไรเลยแวะมาทักทาย จะไปเล่นไพ่ต่อโถจบแล้วน้องเบลจบแล้วจบแล้วครับ ผมยังมีคลิปค้างที่ผมต้องตัดอีกเยอะเลยนะสามสองสามคลิปเลยนะอืม <laughs> ไอ้ตายเถอะครับโอ้แป๊บเดียวถึงบอสแล้วโคตรเร็วเลยหนึ่งนาทีสิบเจ็ดวิเอง นะครับยังไม่ทันทำอะไรเลย ไปอย่างรวดเร็วนะฮะ พร้อมพร้อมนี่คือ พร้อมฆ่าบอส ไม่ได้ตีบอสเลยเว้ย อุ้ยแอดมินทำอะไรอะ แอดมินทำอะไรอะแอดมินแอดมินโอแอดมินกระโดดไม่ยั้งเลย <laughs> ยังยังไม่จบเพิ่งเริ่มเล่นเหรออ๋อ โปรดีจริงๆ ผมเลยอยากชอบเลยว่ะเดี๋ยวดูปฏิกิริยาของคนลงก่อนที่เขาจะออกจริงหรือเปล่าที่ผมไม่รู้นะ แค่คิดก็ขำรอแล้วผมว่า เออผมขยับไอ้นี่ผิดอ่านป่าวะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอขยับกีสกีสักหน่อยนะ <laughs> โอ้ดีจะจัด เอส พี ไม่ดีเลย คอนเทนต์โคตรหาทำเลยอ่ะเอ้ยแต่เขาไม่ออกตี้ว่ะ <laughs> เขาไม่ยอมออกตี้ แต่จบรอบเนี้ยไม่แน่นะครับ คือถ้าโดนจริงๆมันโดนพ่วงหมดนะอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะแต่นี่คือเราเป็นคอนเทนต์เฉยๆนะครับผมวัดใจคนวัดใจคน <laughs> แอดมินกูก็เอาสุดเกินแอดมิน ไม่กลัวโดนแบนหรอถ้าโดนก็โดนก็ยกตี้นี่แหละไม่ต้องทำอะไรเยอะ <laughs> เขาดึงเขานิ่งเขานิ่งไปแล้วแอดมินเขานิ่งไปแล้วเขานิ่งไปแล้วเขานิ่งไปแล้ว โอ้ย <laughs> คนดีเขานิ่งคนนี้เขานิ่ง <laughs> โอ้โหแกล้งแกล้งไม่ได้ผลนะครับแอดมินอันนี้แกล้งไม่ได้ผลนะ ออกตัวลองดีกว่าเพื่อดูทรงละ โอ้โหออกดีลองดีกว่าทุกคน ไปหาคนมาเพิ่มดีกว่านะ พอสองจอคอนเทนต์ไม่ปั่นเลยไม่ปั่นปวดเลย เฮ้ยเขาออกตี้ไปแล้ว เขาออกตี้ ออกตี้เลย เออ เขาออกตี้ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ผมออกตัวรองดีกว่าผมออกตัวรองละผมเล่นจอเดียวดีกว่าว่ะเดี๋ยวเลย เขาเรียกว่าวัดใจคนวัดใจคนนะครับเป็นการวัดใจคนหรือว่าลองใจนะลองใจคนดูเลยเนี่ยถ้าใครดูอยู่จะรู้ <laughs> โอ้เขาออกที่หนีเลยเขาออกหนีเลย รถว่างสองที่ วี สามสามลงฟรีมาด่วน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  ไม่ต้องซิปนะ <laughs> ไปไปโคขาคนครับแอดมินเราโคขาคนกันดีกว่าครับผมสองสองที่อะคอนเทนต์เลยวันเนี้ยคอนเทนต์ละได้คอนเทนต์ละ <laughs> เดี๋ยวไปตัดเอานะไปตัดช็อตสั้นๆเอานะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าถ้าไอดีผมโดนแบนแอดมินรับผิดชอบด้วยนะครับวางสองที่ครับผมวิชิโนบิแลเหรอโอ้ โอ้ของจริงจัด ไปด้วยมาเลยฮะมาเลยฮะ ว่างหนึ่งว่างหนึ่ง มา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  ชิโนบิเท่าไหร่ โอ้จะจัดเต็มจริงๆนะ ปล่อยคุณแป๊บไม่ต้องก็ได้ สวัสดีน้องชินวัฒน์ครับผมผมอยากรู้ว่าอักษรเป็น drop จริงไหม drop ครับแต่ยากมากครับผมยากมากครับยากมากครับ เปิดคูณด้วย <laughs> เดี๋ยวรอดู react ละกันละครับคนดูเดี๋ยวเจอ <laughs> ใครไม่ได้ดูหน้า stream คุณคุณพลาดแล้วผมบอกเลย คุณพลาดแล้ว <laughs> โอ้ชูชิโนบิแลซะด้วยอย่างชอบเลยลงยาวๆเลยเดี๋ยวผมเปิดคูณด้วยอ่ะเดี๋ยวโอ้ไม่อยากเปิดคูณเซนเลยโคตรเปลืองตังค์เลยผมเปิด อี เอฟ พี อย่างเดียวได้ปะ ไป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 ลงครับผม โอ้ยชิโนบิมาด้วยนะอ่าละทีเนี้ยการเนี้ย ผมว่าผมปิดเสียงดีกว่าว่ะ อะไรกันครับเนี่ย ฮ่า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  หน่วงหน่วงไหมมากหน่วงมากลืมเปิดเสียงในเกมอีกแล้วเงียบกริบเลยนะครับผมสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับจริงๆไม่ต้องให้เขากด E ก็ได้นะให้เขาอยู่เฉยๆก็ได้นะ หน่วงหน่วงไหมใช่ หน่วงเพราะแอดมินแน่เลย ใครแอบทำอะไร ใครแอบทำอะไร <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บเดียวหายหมด เอ้ยหรือเปิดเสียงในเกมครับพลาดแล้วผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ได้เปิดก็ไม่ได้หมายความว่าจะแกล้งไม่ได้นะ แอดมินนี่ก็ถาหาให้ผมแกล้งคนแล้วเนี่ย โอ้แค่คิดก็ขำแล้วทุกคนลองคิดสภาพตัวดิอุ้ยลงดีเป็นบวกเก้านะครับผมโอ้ยอยากได้กับเขาเลยอะ แต่ผมเซ็ตโปรแป๊บ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว ออกนะ แอดมินเฮ้ยเขาออกจริงนะเนี่ย เกินเกินไปเกินไปแอดมินเกินไปเล่นแรงไปเปล่าเล่นแรงไปเปล่า เฮ้ยนิ่งเลยยืนนิ่งเลย จะโดน เอ ไอ ไหมเนี่ย เหมายกแผงนะผมจะบอกให้นะเหมายกแผงเลยนะถ้าเล่นอย่างเงี้ยแอดมินอะเล่นผมเหมายกแผงเลยเนี่ย แอดมินอำกันเล่นหรือเปล่าแอดมินแอดมินอำกันเล่นหรือเปล่าอุ้ยโดนเตะโอ้เตะปิวเลยอุ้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 ย แล้วชุดที่โนบิแลยกตัวได้แล้วแล้วของโคตรหนักเลยอะ ตุบ เขาไม่แปลกใจบ้างเหรอ แล้วเขาก็จะบอกว่าเซตแก๊ป เซตแก๊ปเปิดโปรครับพี่ เรียบร้อยเลยนะ ตรุบหาย อุ้ยอุ้ย ตัว อี ได้ตัว อี ไปด้วยได้ตัว อี ไปด้วยแคปทันไหมเนี่ย น่าจะแคปทันอยู่นะเมื่อกี้ E ดรอป ได้ตัว E เฉยเลยนะ โอ้เซนที่สี่มันกล้าแกกดคูณกูไปเนี่ยนะ โอ้ my god สวัสดีทุกคนด้วยครับผมผมจะปรับเสียงไอ้นี้ได้ไม่ได้ปรับไม่ได้อีกนะครับผมต้องลงให้จบก่อนนะครับ อ้าวแอดมิน แอดมินหลุด อ้าวเฉยเลย อ้าว แอดมินแอดมิน เอ ไอ ได้ไหมล่ะ แอดมินเดี๋ยว สักพักหนึ่งพวกออกตีหมดตีนี่หาเลยนะทีเนี้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โปรหรือเปล่า เกมจับเด้งเลย <laughs> เฮ้ยเกินเกินไป เกิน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 ไปครับเกินไปครับ บอกไปว่าถ้าเล่นโปร เอ ไอ จะเด้งออกเลยครับป่าเดี๋ยวเราพิมพ์ดูเดี๋ยวเราพิมพ์ดู ว่าเล่นโปรหรือเปล่า เอ ไอ เลย ทำให้เด้ง อยู่ดีๆก็หาย งงเลย โทรมาโทรมา ได้มากี่ตัวแล้วพี่ตัวเดียวตัวเดียวได้ตัว E มาตัวเดียว ตัวเดียวเลย นี่ไงตัว E แต่แคปรูปมาแล้ว เอ้าหายยาวเลย หายยาวเลยทีนี้เอง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับเสียงในเกมแป๊บ เปิดเสียงก่อนผมปิดเสียงไว้ ขออยู่กิวด้วยได้ไหม ติด เอ่อเอ่อใจ เอ้าหาย เอ เนี่ย บอกแล้วว่าอย่าใช้ อย่าใช้โปรเล่น เราจะซวยกันด้วยไหมเนี่ย โอ้ยแค่คิดก็ขำแล้วขำแพ้ก็ตอนจะเสียหายหมดแล้วเนี่ย กลัวโดนเอี่ยวอ่ะกลัวโดน ทางตี้นี่แหละ ถ้าไปก็ไปกันหมดนี่อ่ะหมด นี่เลย ถ้าแบบโกงไม่ด้วย อ้าวแล้วคนอื่นล่ะ อ้าว ไงเป็นงั้นล่ะ มีเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว ดีครับพี่ชายสวัสดีครับผมแล้วก็ได้แก้โกนโอ้ใจใจคนในตี้ที่เขาก็นิ่งมากเลยนะแปลกมากเลยนะผิดสุดวิสัยสุดๆเลย ปกติคนออกตี้กันไปหมดแล้วเนี่ยป่านเนี้ย ถ้าโดนจริงๆกูน่าจะโดนเลิกเล่นละ แอดมินแอดมินมาเฉลยเขาดีกว่ามามาเฉลยเขาหน่อยมาเฉลยเขามาเฉลยเขา มาเฉลยเขาเถอะสงสารเขาเฉลยเขา โอเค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  ลงต่อลงต่อลงต่อ เราไม่ย่อท้ออยู่แล้ว เดี๋ยวพูดเล่นรอรี่แป๊บนะครับ มาเฉลยหน่อย แอดมินมาเฉลยแอดมินมาเฉลย มาเฉลยทีนะฮะ แอดมินก็หาสาราแกงนะ ต้อง อาร์ พี อาร์ ซี ด้วยนะเซิร์ฟก็ดีอุ้ยแรงอยู่นะ แอดมินก็แต่ใจเขานิ่งมากนะแอดมินผมจะบอกให้นะ มีอย่างมากเขาแค่พิมพ์นะถ้าเป็นหลายๆคนน่าน่าจะกดออกตี้หนีไปไหนต่อไหนแล้ว นะครับ นะ ถ้าถ้าเป็นเรื่องจริงคือออกตี้หนีไปแล้วนะครับผมโอเค ก็ได้เห็น react ของผู้เล่นก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมก็ ยังไงก็ฝากช่อง PeemGravity ด้วยแล้วผมโอ้จับมือกับแอดมินสปั่นมาปั่นกันนะครับ โอ้แต่ react อาจจะถึงกับเราเชี่ยกันเลยทีเดียวนะ <laughs> โอเคผมถ้าถูกใจฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเอาไปลงช่อง YouTube ให้นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับผมขอบคุณครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ